ในเสี้ยววินาทีที่คุณตัดสินใจจะทำหรือไม่ทำอะไร อาจส่งผลกับคุณไปนานนับปี หรืออาจจะตลอดชีวิตได้ครับ นี่คือประโยคที่ผมชอบมากๆในหนังสือเล่มนี้ ทำให้เราเห็นนะครับว่าในแต่ละวันที่เราใช้ชีวิตไปเนี่ย เวลามันไม่เคยถอยกลับ มันไม่เคยย้อนอดีตไปได้นะครับ มันผ่านไปแล้วก็ผ่านไปเลย สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราได้ตระหนักอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนเก่ง คนมีศักยภาพ คนที่เขามีทักษะต่างๆเนี่ย เขาไม่ใช่แค่เป็นแบบนั้นนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่เขามีเนี่ยก็คือเรื่องของจังหวะเวลาของเขา เขาสามารถเลือกได้ว่าในแต่ละช่วงเวลาของแต่ละวันเนี่ย เขาจะทำอะไร ช่วง prime time ของเขาคืออะไร เขาใช้เรื่องยากไปในเวลาไหน เขารู้หมดเลยนะครับ สิ่งนี้ถือว่าเป็นข้อได้เปรียบมากๆ ต่อให้คุณเก่งแค่ไหนเนี่ย คุณก็ไม่สามารถชนะคนที่รู้จังหวะเวลาชีวิตของตัวเองได้หรอกนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยอยากจะพาทุกคนเนี่ยมารู้จักเรื่องของจังหวะเวลาชีวิต ว่าเราเนี่ยแต่ละคนเนี่ยควรที่จะใช้เวลาในจังหวะชีวิตของเราเนี่ยยังไงบ้างนะครับ ผ่านหนังสือที่ชื่อว่า When วิทยาศาสตร์บนเข็มนาฬิกาครับ ผู้เขียนคนนี้นะครับที่ชื่อว่า Daniel H. Pink เนี่ยจะพาคุณไปสำรวจโลกของวิทยาศาสตร์แห่งเวลา เพื่อทำความเข้าใจว่าจังหวะเวลาส่งผลต่อชีวิตของคนเราเนี่ยมากแค่ไหน แล้วเราจะนำความเข้าใจนั้นอะมาปรับใช้อย่างไร ให้สามารถตัดสินใจได้อย่างถูกต้องและแม่นยำครับ การตัดสินใจแต่ละอย่างเนี่ยมันมีพลิกหน้ามือไปหลังมือนะครับ จะดีหรือร้ายเนี่ยขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของเรา ขึ้นอยู่กับสมองของเราว่าพร้อมมากแค่ไหนในช่วงเวลาไหนครับ ต้องบอกก่อนเลยนะครับว่าผมเนี่ยคงจะไม่ได้เอาเรื่องเนื้อหาต่างๆในหนังสือเล่มนี้มาบอกคุณเรื่องเล่างานวิจัยเกี่ยวกับอะไรต่างๆเนี่ยไม่ได้มาเล่านะครับ แต่สิ่งที่ผมจะนำมาบอกเนี่ยคือเรื่องของเนื้อเนื้อของมัน ข้อคิดต่างๆ Key Takeaway Key Message ต่างๆเนี่ยจะนำมาเล่าให้กับทุกคนฟังครับ งั้นเรามาดูข้อแรกกันเลย ข้อแรกเขาบอกไว้ว่าเวลาคิดหรือตัดสินใจอะไรเนี่ยให้ทำในตอนเช้าจะตัดสินใจได้ดีกว่าและแม่นยำกว่าเพราะตอนเช้าเนี่ยสมองจะเหมาะกับการใช้ logic หรือเหตุผล ส่วนตอนบ่ายเหมาะกับการใช้ครีเอทีฟหรือความคิดสร้างสรรค์ครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเนาะ เราควรที่จะรู้ว่าในตอนเช้าเราควรทำอะไร ตอนบ่ายเราควรทำอะไร มันขึ้นอยู่กับว่าสมองของเราเนี่ยมันพร้อมณตรงไหนนะครับ เราต้องมีการเก็บ stat เก็บสถิติต่างๆว่าแต่ละวันเนี่ยเราใช้ไปทำอะไรบ้างนะครับ บางคนเนี่ยทำงานเนาะในตอนที่เช้าอ่าใช้งานยากทำงานตอนเช้า ตอนนี้ถือว่าดี แต่พอบางคนเนี่ยรู้สึกว่าสมองของตัวเองเนี่ยมันจะแล่นตอนเย็น ก็เลยเอางานยากไปทำตอนเย็น ก็ถือว่าได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยมันขึ้นอยู่กับว่าเราเนี่ยทำแบบไหนได้ เหมาะแบบเรากับเราแบบไหน ซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่เราจะต้องสำรวจตัวเอง ข้อที่สอง จากสถิติ คนที่นอนเร็วตื่นเช้าจะเป็นคนมองโลกในแง่บวกมากกว่า และประสบความสำเร็จมากกว่าครับ แน่นอนว่าอันนี้คือแค่สถิติเนาะ แต่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้ ก็มีอยู่หลายคนด้วยกันเนาะที่ตื่นเช้าตื่นเร็ว แต่ก็ยังที่จะมองโลกในแง่ลบก็มีเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญเนี่ยคือในเชิงสถิติเนี่ยที่เขาจะบอกก็คือคนที่เขาตื่นเช้าเนี่ยเขามีโอกาสที่จะทำอะไรมากกว่า เขาสามารถควบคุมสิ่งต่างๆได้มากกว่า เขาไม่ต้องมาวุ่นวายกับพวกข้อความที่จะเข้ามาในตอนเช้า เพราะเขาตื่นเช้ามากกว่านั้น เขาเลยมีเวลาให้ตัวเองสำรวจว่าตัวเองเนี่ยควรที่จะทำอะไรในแต่ละวัน มีการวางแผน มีการทำสิ่งที่ยาก ซึ่งสิ่งเนี้ยมันก็เลยหล่อหลอมทำให้เขาเนี่ยมองโลกในแง่บวกมากขึ้นได้นั่นเองครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าตื่นสายแล้วเนี่ยจะไม่สำเร็จนะครับ เพราะแต่ละคนเนี่ยมีช่วงเวลาที่ตื่นตัวไม่เหมือนกัน คุณแค่ต้องหาให้เจอว่าเวลาไหนที่คุณจะสามารถดึงศักยภาพของตัวเองออกมาได้สูงที่สุด อย่าเลือกทำงานที่ไม่ต้องใช้สมอง ในเวลาที่คุณเนี่ยสมองแล่นที่สุด มันน่าเสียดายเวลานะครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะเลือกนะครับว่าในช่วงไหนของเราเนี่ยสามารถทำงานที่ยากได้ สามารถดึงศักยภาพของสมองออกมาได้นะครับ ตัวนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นั่นเอง การทำงาน ห้าสิบสอง นาที พัก สิบเจ็ด นาที คือตัวเลขประมาณการทำงานที่ได้ผลกับคนที่มีประสิทธิภาพสูงสุดครับ เพราะฉะนั้นการทำงานนานๆต่อเนื่องเนี่ยไม่ใช่ประโยชน์อย่างเดียวนะครับ มันอาจจะให้โทษของเราก็ได้ มันทำให้สมองของเราเนี่ยเหนื่อยล้า การที่เราจะพักผ่อนหรือฟื้นฟูสมองของเราเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมจะยากมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้น เวลา ห้าสิบสอง นาที พัก สิบเจ็ด นาทีเนี่ยถือว่าเป็นเวลาเหมาะสมแล้ว ที่จะทำให้เราเนี่ยมีการฟื้นฟูแล้วก็สมองของเราเนี่ยไม่ได้อ่อนล้ามากจนเกินไปนะครับ ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมเคยอ่านหนังสือรวดเดียว หก ชั่วโมงนะครับ พออ่านเยอะมากๆขนาดนั้นอะสมองคือหมดพลังมากๆ แล้วก็พลังงานต่างๆ สารอาหารต่างๆ คือเกลี้ยงเลยนะครับ โลก มองไม่เห็นมึนไปหมดเลย ให้อะไรเข้ามาสมองใครพูดอะไรก็ไม่ค่อยรู้เรื่องแล้วนะครับ คือเหมือนตอนนั้นผมใช้สมองทุ่มเทไปกับเรื่องของการอ่านหนังสือไปเยอะมากๆ ทีเนี้ยพอผมมาพักใช่ไหมครับ ผมก็คิดว่าเออพักแค่ชั่วโมงนึงครึ่งชั่วโมงก็น่าจะหายเป็นปกติแล้ว แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เลยครับ ตลอดทั้งนั้นนะครับ ผมไม่สามารถอ่านได้เลย ผมไม่สามารถฟื้นฟูเรื่องของสมองได้เลย ผมไม่สามารถทำสิ่งอื่นๆได้เลย เพราะฉะนั้นเราควรที่จะหาเวลาพักเบรกของเราในแต่ละอย่างที่เราทำไปด้วยนะครับ อยู่กับคนอื่นบ้าง แม้จะเป็นช่วงเวลาที่คุณรู้สึกไม่มีพลัง การเข้าสังคมเนี่ยอาจทำให้คุณได้มุมมองใหม่ๆ มากกว่าการเอาแต่เก็บตัวอยู่คนเดียวครับ แน่นอนว่าคนที่เป็น introvert หรือคนชอบเก็บตัวเนี่ยอาจจะไม่ค่อยชอบข้อนี้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าการที่เป็นคน introvert เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องอยู่ตัวคนเดียวตลอดเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เจ็ด วันต่อสัปดาห์นะครับ ไม่ใช่แบบนั้นเลย คนที่เขาเก็บตัวเนี่ยเขาสามารถอยู่กับคนอื่นได้ แต่แค่จำนวนน้อย แล้วก็คนที่สนิทเท่านั้น สิ่งเนี้ยถือว่าเป็นสิ่งที่สำคัญที่จะทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูพลังได้เหมือนกันนะ ในบางช่วงชีวิตของผมเนี่ยผมรู้สึกเหนื่อยมากๆ ผมอยู่หอคนเดียวตอนเรียนเป็นนักศึกษาเนี่ย ผมอยู่คนเดียวตลอดเวลานะครับ ทั้งวันเนี่ยไม่ไปกับใคร ไม่คุยกับใครเลย ไม่ยุ่งเกี่ยวกับใครเลย สิ่งที่เกิดขึ้นคือผมฟุ้งซ่าน ผมรู้สึกเหงา ผมรู้สึก ตัวเองมันวุ่นวายมากๆอะ แทนที่จะรู้สึกสงบ แต่เพราะผมอยู่ตัวคนเดียวมากจนเกินไป รู้สึกขาดสังคม ยิ่งเฉพาะเสาร์อาทิตย์เนี่ย ผมไม่ได้ไปเรียนใช่ไหมครับ ผมก็อยู่แต่ในหอ ก็เลยรู้สึกว่า เฮ้ย ไม่ได้แหละ เราต้องทำอะไรสักอย่าง สิ่งที่ผมทำก็คือผมนัดเพื่อนครับ นัดเพื่อนไปที่นู่นที่นี่เพื่อคุยกัน เพื่อนคนเราเนี่ยนะครับ ซึ่งตอนแรกผมก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันจะเหนื่อยหรือเปล่า มันจะต่อต้านตัวเองหรือเปล่า แต่จริงๆ ไม่ใช่เลย ผมรู้สึกสนุกมากๆ ผมรู้สึกได้ฟื้นฟูพลังมากๆ เพราะฉะนั้นการที่เรามีเวลาสักเล็กน้อยเนี่ย ได้ไปอยู่กับคนอื่นๆนะครับ ไปอยู่ในสังคม มันก็ทำให้เราเนี่ยได้แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆ มีโอกาสที่เราเนี่ยจะได้มุมมองใหม่ๆจากเพื่อนด้วยนะครับ บางครั้ง แค่คุณได้มองไปออกนอกหน้าต่าง ได้เห็นต้นไม้ใบหญ้าก็นับว่าเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งแล้ว เออ เราไม่จำเป็นจะต้องหาอะไรที่มันพักผ่อนมาก จนแบบเสียเงินเสียทอง หรือจะต้องทุ่มเททรัพยากรอะไรมากมายนะครับ อย่างเช่นจะต้องไปนวดเนี่ยต้องเสียเงินหลักพัน หรือต้องไปเที่ยวเนี่ยเพื่อพักผ่อน จริงๆแล้วการพักผ่อนเนี่ยร่างกายของเราจิตใจของเราเนี่ยมันต้องการความเรียบง่ายมากๆนะ อย่างเช่นการไปมองพื้นที่สีเขียว การไปอยู่ในที่สาธารณะที่มีแต่ต้นไม้ใบหญ้า มีนก มีสัตว์ต่างๆเนี่ย สิ่งเหล่านี้สามารถฮีลใจของเราได้นะครับ การงีบสักเล็กน้อย บางครั้งก็ช่วยให้คุณจำชื่อคนอื่นได้ การงีบเนี่ยมันคือการเอาพวกความคิดต่างๆนะครับ ที่มันอยู่ในพวกแรมอะ ผมไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไรในศัพท์ของสมองเนาะ แต่มันคือความหน่วยหน่วยความจำชั่วคราวครับ ที่เราจำอยู่ในสมองเนี่ย พอเรางีบปุ๊บ มันก็จะย้ายไปอยู่ในหน่วยความจำที่มันระยะยาวนะครับ สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก มันจะทำให้เราเนี่ยจำได้ การงีบเนี่ยที่ดีนะครับ ก็ประมาณสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาที ตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยฟื้นฟูสมรรถภาพของสมองได้แล้วนะครับ มันไม่ใช่แค่เรื่องของการจำชื่อคนเนาะ เป็นเรื่องของการจำเนื้อหา จำงานประชุมต่างๆ หรือจำเงื่อนไขหลักการอะไรต่างๆที่มันหนักๆในหัวของเราเนี่ย คุณจะจำได้นะครับ ตอนที่ผมบวชนะครับ มันจะต้องมีการท่องนะ บทสวดก่อนที่เราจะไปบวชอ่ะ มันจะเป็นคำขออุปสมบทอะครับ ตอนนี้มันเป็นสิ่งที่จำยากมากๆ มันเป็นแบบหน้าสองหน้าครับ แล้วมันแน่นมากๆ แล้วก็มีแต่คำบาลีสันสกฤตต่างๆ ผมรู้สึกวุ่นวายมาก รู้สึกจำไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ภาษาที่เราใช้กันครับ มันก็เลยกลายเป็นปัญหาให้ตัวผมเนี่ยว่าทำยังไงมันก็จำไม่ได้ ผมก็เลยแบบนั่งท่องไปจำไปจำไป แล้วก็รู้สึกง่วงขึ้นมา พอผมรู้สึกง่วงเนี่ยผมก็เอนหัวครับหลับไปแบบไม่รู้ตัว พอผมตื่นขึ้นมานะครับตื่นขึ้นมาแบบ รู้สึกว่าสมองมัน ว่างเปล่า ตอนแรกคิดว่ามันจำไม่ได้คิดว่ามันลืมไปแล้วแต่พอผมลองนั่งดีๆนึกดีๆลองกลับมาอ่านแค่รอบเดียวครับ จำได้เลยรู้สึกว่าเออเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอ่ะทำไมอยู่ๆก็จำได้ ประมาณนั้นนะครับคุณสามารถเอาไปใช้ในเรื่องของการสอบก็ได้คุณอ่านหนังสือจบคุณอ่านเลคเชอร์จบคุณก็ลองงีบสักแป๊บหนึ่งแล้วคุณก็ตื่นมา ผมเชื่อว่าโอกาสที่คุณจะจำได้เนี่ยมันก็มากขึ้นนะครับ ในช่วงวันพิเศษอย่างวันปีใหม่วันเกิดคนเรามักจะมีแรงจูงใจในการเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นจังหวะชีวิตของใครหลายๆคนแทบจะทั่วทั้งโลกเลยเนาะที่เราจะตั้งปณิธานใหม่ๆที่จะทำให้ตัวเองเนี่ยมีเป้าหมายในการทำสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยมีแรงจูงใจสูงสุดเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ถือว่าเป็นโอกาสพิเศษที่จะทำให้เราเนี่ยได้วางแผนว่าในวันปีใหม่วันเกิดของเราเนี่ยเราจะทำอะไรเราจะตัดสินใจอะไรบ้างเรามีแผนอะไรบ้างเราจะคุยกับใครเราจะทำเริ่มอะไรใหม่ๆ สิ่งเหล่านี้เราต้องวางแผนแล้วนะครับเพราะตอนนี้ใกล้ถึงวันปีใหม่แล้วคุณมีเป้าหมายอะไรบ้างลองคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ เราจะรู้สึกมีไฟหรือเร่งรีบมากขึ้นเมื่อใกล้ถึงเส้นชัยครับ ผมเคยมีเพื่อนคนหนึ่งนะครับที่เขาเนี่ยไม่ยอมทำงานสักทีสมมติว่าอาจารย์เนี่ยให้งานมาอาทิตย์หนึ่งเขาไปทำประมาณวันสุดท้ายครับ ซึ่งสิ่งเหล่านี้เขาบอกว่าการที่เขาเนี่ยมีเวลาเยอะเกินไปอ่ะมันทำให้เขาเออระเหยเขาก็เลยไม่ทำสักที สิ่งที่เขาจะทำก็คือ deadline เขารู้สึกว่ามันมีไฟลนก้นเขาก็เลยรีบทำทำให้งานเนี่ยมันเสร็จ ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มันเลยทำให้บางคนเนี่ยรู้สึกว่าเออเราอยากทำมันเราต้องทำแล้วเราเลยมีไฟนะครับแต่ซึ่งตรงกันข้ามกับผมเนาะผมเนี่ยเป็นคนที่แบบถ้าอาจารย์ให้อาทิตย์หนึ่งเนี่ยผมก็จะทำให้เสร็จวันแรกเลยแล้ววันที่เหลือเนี่ยผมก็จะปล่อยละเลยไปก็แบบสบายใจละเสร็จไปแล้วนะครับแล้วก็มีเวลาโอกาสที่จะได้ปรับแก้ด้วยซึ่งอันเนี้ยมันก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนนะครับ งานไหนที่คุณไม่ยอมทำสักทีลองตั้ง deadline deadline เนี่ยมันจะเปลี่ยนอารมณ์ชิลๆของคุณเนี่ยให้ลุกขึ้นมาลงมือทำได้ เพราะฉะนั้น deadline เนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญนะบางทีอ่ะเราไม่ยอมเริ่มต้นทำสักทีเรารู้สึกว่าเฮ้ยทำไมเป้าหมายวันเนี้ยเราทำไม่ได้ตามที่เราต้องการเลยบางทีเราแค่ตั้งลอยๆแต่ไม่ได้มีเวลามากำกับครับเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆที่จะทำให้เราเนี่ยเริ่มต้นลงมือทำนะครับ อย่างเช่นการทำ YouTube ของผมเนี่ย ผมก็จะตั้งคลิปไว้นะครับว่าจะลงคลิปเนี่ยทุกๆวันประมาณหนึ่งทุ่มทุกวันนะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็เลยทำให้ผมเนี่ยมี deadline ที่ชัดเจนผมก็เลยต้องผลักดันตัวเองเนี่ยให้ทำตาม deadline ของผมแต่ถ้าผมบอกว่าเออพรุ่งนี้ค่อยลงคลิปก็ได้แต่ไม่รู้ว่าลงเวลาไหนผมอาจจะไปลงตอนตีสองตีสามมันจะมีใครดูล่ะครับมันไม่มีใช่ไหมเพราะฉะนั้นการที่ผมมี deadline ที่ชัดเจนตรงเนี้ยมันเลยทำให้ผมเนี่ยได้ผลักดันตัวเองเอาไฟที่อยู่ลุกในใจเนี่ยมันลุกขึ้นมา พอผมไม่ทำใช่ไหมครับ เวลามันใกล้ถึงหนึ่งทุ่มเนี่ย ผมก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันรู้สึกแบบค้างคา รู้สึกว่ามันผิดวิสัยของชีวิตของเราไปอะ เหมือนว่าถ้าเราปกติเราแปรงฟันใช่ไหมครับ แล้วตื่นขึ้นมาแล้วเราไม่ได้แปรงฟันอะ มันก็รู้สึกแบบกระดากปาก รู้สึกแบบ ยูยีปากในปากใช่ไหมครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นคล้ายๆกัน ถ้าคุณทำอะไรที่มันเป็นนิสัยแล้วเนี่ย แล้วมี deadline ชัดเจนนะครับ ผมเชื่อเลยว่าคุณจะผลักตัวเองเนี่ยให้ทำจนได้ เมื่อรู้ตัวว่าใช้ชีวิตผิดเวลา คุณแค่ปรับตัวเองกลับมาอยู่ในองศาที่ถูกต้อง อย่าตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆในเวลาที่ไม่พร้อม และเลือกใช้เวลาไปกับงานที่สำคัญเท่านั้น การใช้ชีวิตผิดเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นได้เนาะ เพราะเราเนี่ยไม่รู้เลยว่าปัจจัยร้อยแปดเนี่ยมันจะเกิดขึ้นอะไรกับเราบ้าง เราไม่รู้หรอกว่าใครจะป่วย หัวหน้าเขาจะย้ายงาน เกิดงานใหม่ๆขึ้นมา สิ่งเหล่านี้มันเป็นสิ่งที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยนะครับ เพราะฉะนั้น โอกาสที่จะทำให้ วิถีชีวิตของเราเนี่ย จังหวะชีวิตของเราเนี่ยมันผิดเพี้ยนไปได้ สิ่งที่เราทำได้ก็คือค่อยๆกลับมานะครับ พยายามควบคุมเวลา รูทีนของเราเนี่ยให้กลับมาได้เร็วที่สุด อย่าเพิ่งตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ อย่าเพิ่งทำอะไรสิ่งที่มันยิบย่อย ทำสิ่งที่สามารถทำได้ ทำสิ่งที่สามารถควบคุมได้ก่อนนะครับ ยิ่งเราแก่ขึ้น เราจะมีเพื่อนน้อยลง เป็นเรื่องธรรมดา ยิ่งรู้ว่าตัวเองมีเวลาเหลือน้อยลงอีก ยิ่งต้องเลือกใช้กับคนที่สำคัญจริงๆครับ เพราะฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นสิ่งที่ปกติมากๆ ยิ่งเราเนี่ยอายุมากขึ้น แค่จบมหาวิทยาลัยเนี่ยเพื่อนเราก็น้อยลงมากๆแล้วใช่ไหมครับ ซึ่งแตกต่างตอนมัธยมหรือตอนอยู่ในมหาวิทยาลัยเนี่ยเรามีเพื่อนอยู่แล้ว ซึ่งเพื่อนเนี่ยมันก็มาจากการที่เราเนี่ยร่วมชั้นกัน แต่พอเราจบไปแล้วเนี่ยต่างคนต่างแยกย้ายงานกันไปแล้วครับ ไม่มีใครแล้วที่จะมาพร้อมกับเราเนาะ เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยเป็นสิ่งที่ต้องตระหนักให้ได้ว่าเออสุดท้ายแล้วคนที่สำคัญจริงๆกับเราเนี่ยคือใคร เราจะต้องปล่อยละวางว่า เพื่อนทุกคนเนี่ยจะต้องอยู่กับเรา เราต้องคุยกับเพื่อนทุกคนไป happy birthday เพื่อนทุกคนในห้อง ไม่ใช่แบบนั้น เราอย่าฝืนตัวเองนะครับ มันเป็นธรรมชาติ เราก็ต้องปล่อยปละละเลยไปบ้างก็ดีเหมือนกัน มื้อเที่ยงก็ถือเป็นมื้อที่สำคัญอีกมื้อ เพราะจะทำให้เราเนี่ยได้พักจากตอนช่วงเช้า และพร้อมทำงานตอนช่วงบ่าย มีงานวิจัยที่บอกว่าคนที่ใช้เวลาพักเที่ยงเนี่ย รับประทานอาหารในที่กินอาหารเนี่ยไม่ใช่ที่โต๊ะทำงาน จะทำให้รับมือกับความเครียดในการทำงานได้มากกว่าคนที่กินข้าวบนโต๊ะไปด้วยทำงานไปด้วยครับ เพราะฉะนั้นสมองเนี่ยไม่ชอบทำอะไรพร้อมๆกันนะครับ กินข้าวเราก็ควรแค่กินข้าว เราก็ไม่ควรที่จะยุ่งกับงานแล้ว สิ่งนี้มันคือการแบ่งแยกเนาะให้เป็น เป็นการพักที่ชัดเจน อย่าพยายามทำอะไรต่างๆที่มันพร้อมๆกัน เจ็ดชั่วโมงหลังตื่นนอน คือเวลางีบหลับที่ดีที่สุด งีบประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาที จะช่วยเพิ่มความตื่นตัว และความคล่องตัวด้านการคิดอย่างเห็นได้ชัดครับ อันเนี้ยมันจะแตกต่างจากหนังสือ Power of When นะครับ ที่บอกว่าในแต่ละสัตว์ประเภทของคนเนี่ย จะมีเวลาในการนอนงีบเนี่ยแตกต่างกันไปนะครับ แต่หนังสือเล่มนี้เขาบอกว่าแค่คุณนับเวลาตื่นนอนของคุณเนี่ยไปเจ็ดชั่วโมง ตอนนั้นอ่ะคือช่วงเวลาที่งีบหลับดีที่สุดแล้วนะครับ เมื่อเวลาผ่านไปจนถึงประมาณกึ่งกลาง คนเราเนี่ยจะชอบทำสิ่งต่างๆน้อยลง เช่น เวลามีงานที่กำหนดเนี่ย เราจะยังไม่ทำจนกว่าจะใกล้ใกล้ถึงเวลา แต่สามารถแก้ไขได้นะครับ ตอน เราเนี่ยไม่ยอมทำเวลาที่เขาให้มาเนี่ย คือสมมติว่าให้มาหนึ่งอาทิตย์เนี่ย เรามักจะคิดว่า เออ ไปค่อยทำตอนวันสุดท้ายก็ได้ แบบเนี้ยแก้ได้ด้วย เตือนตัวเองว่าที่ผ่านมาเนี่ยครึ่งหนึ่งแล้ว เหลือเวลาอีกเท่านี้เอง เราเสียเวลามามากแล้ว และเริ่มทำได้เลย สิ่งเนี้ยมันคือทำให้เราเห็นนะครับว่าเราเสียอะไรไปบ้าง ทำให้เห็นเนี่ยเวลาที่มันสูญเสียไป เพราะมนุษย์เนี่ยปกติอ่ะจะกลัวการสูญเสียเนาะ พอเราเห็นสิ่งที่สูญเสียไปเนี่ย มันก็จะทำให้เราเนี่ยรู้สึกวุ่นวายขึ้นในใจแล้ว จะต้องลงไม้ลงมือทำอะไรบางอย่างแล้วนั่นเอง การหยุดทำกิจกรรมบางอย่าง ระหว่างนั้นก่อนที่จะเสร็จเนี่ย จะทำให้สมองของเราเนี่ยมีการจดจำที่ดีกว่า จะกระตุ้นทำให้เราเนี่ยอยากทำสิ่งนั้นเพิ่มมากขึ้น มันจะมีงานวิจัยหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจว่ามนุษย์เราเนี่ยชอบทำงานลักษณะไหนนะครับ คือมันจะมีกระดาษแล้วบนรูปเนี่ยบนกระดาษเนี่ยมันจะมีรูปวงกลมอยู่นะครับ ซึ่งวงกลมเนี่ยมันก็จะไม่เป็นวงกลมแบบสมบูรณ์แบบอะมันก็จะมีแบบ เกินบ้างขาดบ้างแบบไม่ครบรูปของมันนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ คนที่เขามาเข้าร่วมเนี่ยนะครับ ผู้วิจัยเนี่ยเขาจะให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยเขาบอกว่าให้เราเนี่ยลากนิ้ว วงกลมนะครับ ให้ตามเส้นวงกลมที่อยู่ในภาพบนกระดาษ ซึ่งเราก็จะเห็นนะครับว่าคนที่เขาทำเนี่ยเขาก็จะวนให้มันครบลูปนะครับ คือเขาจะไม่วนตามเส้นที่มันขาดอ่ะ คือเขาจะเติมเส้นที่มันขาดอ่ะให้มันครบวงกลมนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยมันสามารถสะท้อนได้ว่าตัวเราเนี่ย ชอบทำอะไรให้มันเสร็จนะครับ คุณเคยไหมเวลาคุณเล่นเกมอ่ะ แล้วแบบว่าพอแม่ให้คุณเนี่ยไปทำงานไปล้างจานอย่างเงี้ย แล้วคุณน่ะหยุดไม่ได้ คุณต้องทำให้เสร็จก่อน เพราะภารกิจเนี่ยมันจำเป็นจะต้องหมดก่อน เสร็จก่อน แล้วคุณจะลุกไปทำงาน เพราะฉะนั้นสิ่งเนี้ยก็เหมือนกันนะครับ ผมเนี่ยเคยเป็นเหมือนกัน ตอนที่ผมทำงานใช่ไหมครับ แล้วผมกำลังตกแต่งภาพเลย กำลังทำภาพอินโฟกราฟิกหาข้อมูลเต็มที่เลย แล้วอยู่ๆก็ถึงพักกลางวัน ซึ่งแทนที่ผมจะลุกไปอ่ะแบบกระทันด่วนอ่ะ ผมไม่ทำแบบนั้น ผมก็จะค่อยๆแบบเฮ้ยหาจุดที่เป็นจุด จุดปักหลักอ่ะ คือ จุด checkpoint ประมาณนั้นนะครับ ว่าเออทำถึงตอนนี้ก็พอแล้ว คือผมจะไม่หยุดกลางคัน เพราะฉะนั้นอันนี้มันคือสิ่งที่มนุษย์เราเนี่ยชอบแล้วก็โหยหากันนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมชอบนะครับ ก็คือเขาบอกว่าจากการศึกษาหลายครั้งพบว่าเมื่อมีเรื่องดีและเรื่องร้าย อยากฟังเรื่องไหนก่อนเนี่ย พบว่ากว่า สี่ในห้า คนเนี่ยชอบฟังเริ่มต้นที่เขาเนี่ยขาดทุนหรือผลลัพธ์ด้านลบก่อน จึงเลือกฟังเรื่องที่เป็นข่าวร้ายก่อนนั่นเอง เพราะฉะนั้นข่าวร้ายเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยรู้เนาะ เพราะมนุษย์เราเนี่ยไม่ชอบในสิ่งที่ไม่รู้นะครับ มันเลยทำให้มนุษย์เราเนี่ยเป็นพวกแบบ กระเฮียนกระหือรือในความรู้นะครับ พยายามอยากรู้อยากเห็นในสิ่งต่างๆ เราเลยออกสำรวจอวกาศดำลึกใต้มหาสมุทรเนี่ย อันนี้มันคือเป็นธรรมชาติของมนุษย์ เพราะฉะนั้น มันเป็นคือสิ่งที่ทำให้เรารู้ว่า เออ ถ้าข่าวร้ายมันเป็นแบบเนี้ย เราสามารถรับมือได้ไหม ถ้าเราสามารถรับมือได้ พวกข่าวดีก็คือกำไรของเรา การสัมผัส การทำสิ่งต่างๆ พร้อมเพรียงกัน คือสิ่งที่จะทำให้เรามีความพร้อมเพรียง และมีความรู้สึกเป็นกลุ่มมากขึ้นได้ ตรงนี้ผมนึกถึงกีฬาสีนะครับ คือกีฬาสีเนี่ย เราจะเห็นว่า มันก็จะมีเชียร์ลีดเดอร์ มีสแตนเชียร์ใช่ไหมครับ มันก็จะมีแบบทำพร้อมเพรียงกัน ทำพร้อมๆกัน มีท่าทางที่มันเหมือนเหมือนกัน หรือไม่ก็ทหารใช่ไหมครับ ทหารเนี่ยมันก็จะมีการฝึกคล้ายๆกัน เป็นกระบวน เป็นท่าทางต่างๆที่มันเหมือนกันนะครับ อันนี้มันถือว่าทำให้เกิดความสามัคคีได้เป็นอย่างยิ่งเลย เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะให้พนักงานหรือใครก็ตามที่อยู่ในแวดวงของเราเนี่ย เพื่อนของเราก็ตามเนี่ย อยากทำแบบเรา อยากที่จะช่วยเหลือเราเนี่ย ให้เรากับเขาเนี่ยทำกิจกรรมเหมือนๆกันนะครับ อย่างเช่นการไปเล่นเกมกันไปนู่นไปนี่นะครับ ทำกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆเนี่ยที่มันเหมือนกัน มันจะทำให้รู้สึกถึงความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันได้นั่นเองครับ โอเค ในหนังสือเล่มนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ กับหนังสือที่ชื่อว่า When วิทยาศาสตร์บนเข็มนาฬิกาครับ หนังสือเล่มนี้ก็จะทำให้เราเห็นนะครับ ว่าจังหวะชีวิตของเราเนี่ยมันมีขึ้นมีลงเนาะ มันมีความแตกต่างกัน ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้ชีวิตเนี่ยของเรายังไงบ้าง เราจะใช้ชีวิตให้มันเป็นประโยชน์ในเวลาที่เหมาะสมหรือเปล่า ต่อให้เราเก่งมากแค่ไหน แต่ถ้าเราใช้จังหวะที่มันผิด มันก็ไม่เก่งอยู่ดี ศักยภาพของเรามันก็จะ drop ลงไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นคนที่เขาเก่งเนี่ยเขารู้ว่าเวลาตัวเองเนี่ยที่จะดีที่สุดที่เขาเก่งที่สุดเนี่ยอยู่ตรงไหน เขาทำอะไรได้บ้าง ณ ช่วงเวลาไหน เขาก็จะทำตรงนั้นนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ สำหรับใครที่สนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถกดได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับ ก็ถือว่ายังมีเนื้อหาอีกมากมายเหลือเกินที่ผมยังไม่ได้มาเล่าให้กับทุกคนฟัง ลองมาซื้อแล้วก็มาแบ่งปันความรู้ที่คุณได้จากหนังสือเล่มนี้กันบ้างนะครับ โอเค คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ หวังว่าคุณเนี่ยจะได้ประโยชน์เป็นไม่มากก็น้อย ในคลิปถัดไปจะเป็นหนังสือเล่มอะไร ก็ฝากกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ